บัดนี้เป็นบ้าเป็นป่วงไปเสร็จแล้วไปเอามาขึ้นมา
สวัสดีครับ อยู่กับผม โทนี่บุรีรัมย์ครับ กับช่องเฮฮาภาษาโทนี่ครับ มื้อนี้มีประเด็นเว้ากันครับ กับหัวข้อที่มีชื่อว่า ตกก่อนแต่งนะครับเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นจากท่านอาจารย์ดอกเตอร์อัจฉริยะครับ
อืม
ตกก่อนแต่งในความหมายนี่คือการตกลงปลงใจที่สิอยู่นำกันก่อนที่จะแต่งงานกัน
สิเอาไปเฮ็ดเพลงหรือสิเอาไปเฮ็ดหยังตกก่อนแต่งอะนะหรือว่าเฮ็ดหยัง
อันนี้ อันนี้อยากฟังอยากฟัง
เออ
แนว แนวความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอาจารย์มีความคิดเห็นจั่งใดเกี่ยวกับยุคสมัยซุมื้อนี้ครับ
ตกก่อนแต่งตกลงปลงใจตกลงเฮ็ดทำมาหากินตกลงอยากอยู่อยากสร้างอยากแปลง
ครับ อา
หรือตกลงอยากได้อยากดีหรือบ่อยากได้ดีหรือว่ามาเป็นของเจ้าของซึ่งกันและกันถ้ากันต่อเจ้าไปเป็นของผู้อื่น
ครับ
นั่นคืออีกมุมหนึ่งเนาะ
อันอันนี้คือเป็น
อืม
แนวคิดของคนสมัยใหม่เนาะ
แนวคิดสมัยใหม่
คันแต่เก่านี่บ่ได้เดะต้องแต่ง
บ่ได้สบายมือซื่อๆกัน
เออบายมือผิดผีโลด
ผีแห้งก็ดอเนาะผีซุมื้อนั้นบ่ค่อยมีทอ
เออ เออ ผีไบหัว
ว้าย
<laughs>
อืมอยากให้หันหัวไปทางเขาเขาบ่ายเอาซะเนาะ
เออ แต่ก่อนนี่คือบ่ได้แม่นบ่ครับ
บ่ได้
ซุน ซุนคิง จับ
ยังใกล้ซื่อๆก็ห้วย
ก็ผิดผีต้องมาผูกข้อต่อแขนแล้ว
สั่น ตื่นไหลนะครับ
ผู้ใหญ่ต้องเว้ากันแล้วแม่นบ่
บอกกัน
เออ ต้องตกลงเลยแม่นบ่
ตกลงปลงใจตกตกลงว่าอีหลามักอ้ายอีหลีบ่
เออ
คันมักอ้ายอีหลีได้อยู่นำอ้ายจักคืนจักก่อนได้บ่
ครับฮะ
แล้วมื้ออื่นอ้ายอ้ายก็สิพาไปหันไปนี่อ้ายเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยังก็แล้วแต่เรื่องของอีหลาดอกว่างั้นนั่นตกก่อนแต่งอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
อ๋อ ครับ บ่ผมอยาก
ครับ
ฟังแนวคิด แนวคิดของสมัยก่อนเรื่องการจับคู่นี่แหม เป็นหยังผู้เฒ่าผู้แก่ถึงมีความเข้มงวด เรื่องว่าผู้ชายนี่คันไปเฮ็ดผิดผีไปละลาบละล้วงต้องรับผิดชอบเด้อ
อืม
ซึ่งผมว่ามัน เรื่องความรักนี่มาทีหลังเลยแม่นบ่ แต่ว่าเรื่องความถูกต้องมา ต้องมาก่อนแม่นบ่ เรื่องประเพณีต้องมาก่อนบ่
กฎระเบียบประเพณีที่ว่าเป็นข้อที่เขาคิดว่ามันบ่น่าสิฝืนเขาเขาคิดมาหลายร้อยปีแล้ว
อืม เออ คำว่าผิดผีนี่
ไป
ขยายความหน่อยครับ ผิดผี
ผิดผีผีปู่ผีแม่ปู่ที่ย่าตายายนั่นละอันนั้นเขายกตัวอย่างว่าคนรุ่นเก่าที่
ครับ เออ ผิดบรรพบุรุษ
เออ เพิ่นเพิ่นฝากไว้เพิ่นฝากไว้เป็นทอดๆเป็นทอดๆเป็นทอดๆมา
อืม ครับ
เออเพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดแนวนี้มันบ่ดีเด้อล่ะอย่าไปเฮ็ด
อืม
นั่งหัวกันไดมันก็บ่ดีอีหล่ามันบ่เฮ็ดอย่าไปเฮ็ดแนวนั้นหวีผมจะตามนำทางก็อย่าไปเฮ็ดจับมือถือแขนกับผู้บอกผู้บ่าวนี่แฮงผิดแฮงหลาย
ครับ เออ
ก็ถือว่าคันได้จับได้บายไปนั่นแสดงว่าตกเป็นของผู้ของผู้ชายไปแล้วเด้
อืมแม่นบ่ครับ
นั่นความคิดของเพิ่นเพิ่นสรุปเลยว่าเสียตัวไปแล้ว
เออมีอะไรกันแล้ว
เออเขาเรียกว่า มีอะไรเขามีอะไรกันแล้วมัน
เออ แต่ แต่ไม่รู้ว่าได้สอดใส่หรือไม่ก็อีกประเด็นหนึ่ง
อืม
เออ <laughs>
สอดใส่อีหยังน่ะสอดแหวนติเออแสดงว่าใส่ก้อยใส่ไม้ใส่มือแหวนมันนะครับถ้าเข้าไปเพียงองคุลีนี่แหวนมันเขาไม่ได้ใส่องคุลีนี่
แหวนเออแหวนหมั้น แหวนหมั้น ครับ อ้าว <laughs> องคุลีนี่หมายหยัง
<laughs>
หมายถึงหยัง
เครื่องโป้เขาเขาเขาองคุลีนะ
เคิ่งโปอ๋ออันนี้เป็น เป็นหน่วยนับติหนิ
เป็นหน่วยนับ
<chuckles> คัน
ไม่ได้ไม่ได้นับว่าเป็นเส้นเป็นนิ้ว
อ๋อ เป็นองคุลี
เออเป็นองคุลีกันไม่ภาษากฎหมายดอกเขาจะเอาอย่างเทียบเขาก็เลยเอานิ้วโป้นี่ละอง
เป็น อื ม ครับ
องคุลีมันซ้ำไหนหาคนก็บอกว่าเทียบไม่ได้ดอกองคุลีเนี่ยภาษากฎหมาย
ครับ
แต่เขาก็เทียบได้
บัดเดี๋ยวนี้ผมอยากฟังแนวคิดว่าในฐานะที่อาจารย์นี่ก็อยู่กึ่งกลางระหว่างเก่าใหม่เนาะ
อืม
ระหว่าง
ไปทางเก่าพุ่นละ
อ่า สมัยเก่านี่คือให้ยึดหลักประเพณีผิดผีกับซุมื้อนี้ตกก่อนแต่ง
อืม
ตกลงอยู่นำกันก่อนซะ อ่า ก็อาจสิมีหยังกันหรือ หรือบ่มีหยังกัน แต่ส่วนหลายก็สิบ่พลาดดอก <chuckles> เออ แล้วจั่งแต่งกัน
ส่วนหลาย ส่วนหลายผู้ชายได้แหละอยากเป็นของเจ้าของซะก่อน
เออ
อืมตกลงให้ให้อ้ายซะละอืม
เออ ถ้ารักอ้ายแท้บ่เออ เป็นของอ้ายซะ
เออ
แม่นบ่
ก็ตกลงตกลงปลงใจให้ทางอ้ายตัวกันนี่นี่เว้ากับเว้าแทนกลุ่มของผู้ชายทั้งหลากหลายแต่ผู้หญิงเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็สิเดาใจเขายากคือกันความเป็นผู้หญิงของเขาเขาก็ต้องการอยากเป็นเจ้าของคือกันซึ่งบ่อยากให้ผู้อื่นมายุ่งนำเขา
ครับ ครับ อืม เออ
แต่เดี๋ยวผู้เดียว
ครับ
ลูกโตัวเดียวนี่ก็ก็ยังมีใช้ได้อยู่
ก็ยังมีอยู่บางบางครัวเนาะ
ยังมีอยู่
บางคน
แต่ว่าจะมีจักเปอร์เซ็นต์อันนั้นก็บ่บ่สามารถสรุปได้เนาะ
เออ แม่นครับ
อันนั้นตกก่อนแต่ง
อันนี้คือความเปลี่ยนไป
อืม
ของโลก ของสังคมสมัยใหม่
แม่นครับ
อืม
โลกทุกมื้อนี้ก็เรื่องของสิ่งเหล่านี้เรื่องของชีวิตคู่นี่
ครับ
เปลี่ยนไปหลาย
เป็นไปหลายเนาะ
หญิงอยู่กับหญิงชายอยู่กับชาย
อืม
ห้องน้ำนะครับ
โอ้ยตรงนี้อันตราย
อันตรายแม่นบ่ครับ
ครับอืม
มันก็เลยเกิดปัญหาเนาะ เกิดปัญหาสังคมเนาะ
เกิดปัญหา
เกิดคดีร้ายแรง
เป็นที่มาของตัณหาไปด้วย
อืม
ปัญหาทั้งหลายนี่แหละ
การหึงหวง
อืมการ
เออ แก้แค้น ยิงทิ้ง
เรียน
โอ้ โหดเนาะโหดเนาะ
ฆ่าทิม
ฆ่าคนซุมื้อนี้ฆ่าง่ายเนาะ
ข่มขืนก่อนค่อยฆ่าอย่างเดียวใครเด้
เออ คือ
หาคนว่าคือฆ่าลืมข่มขืน
ฮ้วย <laughs> โอ้
<laughs> เอ้ยน้อยจังใจแต่ว่าอยากให้มันเกิดปัญหา
ครับ
ของคืนก็ต้อง
มีวิธีจัดการตัวเอง
ดูแลเจ้าของ
เออ แล่นกระโดด
ดูแลจิตใจตั้งสติตัวสำคัญที่สุดตั้งสติ
แล่นอ้อมแล่น แล่นอ้อมสนาม
ฮะ
<chuckles>
เล่นอ้อมสนามแต่ข้าไปพ่ออีดังก้าวเคยส่งไข่แน่
<laughs> อีดังกาว
<laughs> เลียนสวนกันจะซื้อกันน้ำรอข้างๆมีโรงแรมส่วนเหรอเด้สมัยนี่
<chuckles> ติโอ
มันคือสมัยใหม่นะ
้ สมัยเก่านี่ สำหรับผู้ชายสมัยเก่านี่มีวิธีจัดการเรื่องเหล่านี้จั่งใดครับ
จัดการอันนั้นแต่
อารมณ์
จัดการอารมณ์
ครับ
หลับตาเห็นก็จัดการแล้วก็แล้วเท่านั้นแล้ว
เออ ตกเป็นของพี่แล้วในความฝันจั่งซี้บ่ <laughs>
สุดยอดแล้ว เธอ
เออ
เธอฝันว่าฉันก็ฝันถึงเธอแล้ว
เออ
ก็ได้แค่ฝัน
ได้แค่ฝัน เปียกซ้ำ
เพราะว่า
เปียกบ่
ถ้าอารมณ์เมื่อก่อนกับอารมณ์เดี๋ยวนี้นี่ เครื่องไม้เครื่องมือที่แนวมาซอย
บ่เหมือน โอ้ แม่นแม่น
มันมีหน่อย
ๆ ๆ ใช่ๆ
ทุกวันนี้
เทิงสื่อ
อยู่อยู่ในมือก็มาหมดแล้ว อยู่ในโลกออนไลน์ดึงขึ้นมาลงมาเห็นหมดแต่กี้มีเสมอสมุดหนังสือเล่มเดียวเบิ่งกันยุด
เออ แม่นแม่นแม่น ๆ เออ
เออสมุดเพิ่นสมุดปกขาวบ่สมัยนั้นเนาะแล้วก็มีหลังๆมาเมื่อประมาณสักสามสิบปีที่ผ่านๆมาก็แค่วิดีโออันใหญ่
ครับ อืม
ก็เบิ่งกันเบิด
วิดีโอก็ถือไป
หลังจากนั้นมาก็เหลือซีดีแผ่นเดียว
ถือไปก็อยากถือไปถือไปก็อยากอายคนเนาะ <chuckles> ม้วนใหญ่ใหญ่ <chuckles>
บนยังไงต้องต้องต้องสีกเกี้ยมันออกซะก่อนตัว
<laughs> เอาไป เอาป้ายชื่อเรื่องออก
เอา เอาเอาซื้อเรื่องออกซะก่อน
เออ
ต้องสีกออกก่อน
โอ
นั่นวิธีการเป็นแบบนี้
้ ครับ นี่เป็นเรื่องเล่าจากผู้มีประสบการณ์ครับ อันนี้คือเรื่องจริงเดะเนาะ บ่ได้เว้าบ่ทั่วไปทีปเดะเนาะ
บอก
อันนี้คือข้อเท็จจริงว่าแต่ก่อนแต่กี้นี่เป็นจั่งใดเนาะ
ครับ
แล้วก็ซุมื้อนี้มันเปลี่ยนแปลงไปจั่งใดนะครับเนาะ ก็นี่คือเรื่องของสังคมชีวิตคู่นะครับสังคมชีวิตคู่แต่ก่อนนี่คือยึดถือหลักปฏิบัติเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ
อืม อืม
แต่ซุมื้อนี้นะครับ อ่า จนมีคำเว้าว่าตกก่อนแต่งครับพี่น้อง ตกก่อนแต่งคือตกลงปลงใจ
ผม
ที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน
อืมมีความมั่นใจกันส่ำใดจังสิตกอกตกไปเนาะคือกันใจคือกันบ่มักแบบเดียวใกล้เคียงกันบ่หรือว่ามันสิไปกันบ่ได้เอาทดลองอยู่นำกันซะก่อนนั่นล่ะ
อา ครับ ครับ อาแม่นครับ
น่าสิเป็นประมาณนี้
ซึ่งคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการอยู่ก่อนแต่งนี่ก็มี
มีหลายอยู่
อยู่ไปได้ไปต่อ คุณได้ไปต่อ เออ แต่บางคนก็ โอ๊ย บ่แม่นว่ะ บ่ใช่แล้ว ก็แยกย้ายกัน แยกย้ายกันไปเนาะ
รายการลักษณะแบบนี้ที่วงทีวีก็เอามาใส่หลาย
ครับ
นะครับ
อืม
แบบว่าเอาชีวิตของผู้อื่นมาถ่ายทอดพอถ่ายทอดเสร็จปุ๊บถ้าสมหวังก็คือก็คือทำให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จอันว่าสมหวังก็เปลี่ยนแปลงคิดไปแนวใหม่อีกเออนั่นวิธีการที่มันหลากหลาย
อืม อืม แม่นครับ
คล้ายๆ หาหาจนมันน่าจะตรงนี้คนสนใจหลายที่สุดคันคนสนใจหลายที่สุดก็แสดงว่าเออนั่นทรงคืออืม
แล้วผมมีข้อสังเกตเด้อครับว่า คนที่ใช้ชีวิตอยู่นำกันแบบเป็นแฟนกันนี่
อืม
กับหลังจากแต่งงานกันนี่ บางคนที่บ่ได้อยู่นำกันอีหลีนี่ มันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงเปรียบเทียบเดะ
เช่นเช่น
อะก่อน ก่อนแต่งงานนี่คบกันเป็นแฟนนี่โทรหากันดีดี เออรักรักกันหลาย
อืม
แต่พอแต่งงานได้
อืม
ใช้ชีวิตอยู่นำกันอีหลีนี่ โอ้ บ่แม่น บาง บางคู่นี่อยู่กันฮอดบ่พอสองเดือน
อืม
หลังจากแต่งเลิกรากันไป
อืม
อันนี้เห็นหลายนะครับ คนใกล้ตัวก็เห็นหลายนะครับอันน่ะ
อืม
อันนี้อีกอย่างหนึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นข้อดีของไอ้ สมัยใหม่เนาะ เรื่องของการอยู่
อืม
นำกันซะ อ่า เพราะว่าปัญหาเรื่องคู่นี่มันบ่ มันบ่แม่นแค่เรื่องความรักเนาะ มันมี ต้องบอกตรงตรงว่ามีเรื่องเซ็กซ์ เรื่องเซ็กซ์เป็นปัจจัยในการหย่าร้างเดะ แม่นบ่
โอ้น่าจะเป็นถ้าให้เปอร์เซ็นต์น่าจะเป็นระดับต้นๆ
อา นะครับ
อืมระดับต้นๆเรื่องนี้
อยู่นำกันนี่บ่แม่นว่าสิรักเข้าใจกัน
จะประมาทเรื่องเหล่านี้ไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดี
ครับ อา
เพราะผู้หญิงอาจจะเป็นไม่อยากเล่าเรื่องเหล่านี้
ครับ
แต่ที่แน่ปัญหาเรื่องเหล่านี้ที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาเรื่องตัวนี้
เรื่องบนเตียง
น่าจะให้เป็นเบอร์หนึ่ง
เออ ครับ
อืมเพราะฉะนั้นเรื่องต้นเตียงว่ามันเรื่องของบอกกันไปซักผ้าปูที่นอนบ่ไปเด้
<laughs> เรื่องบนเตียง เรื่องนอนกรนนี่เอ้าเออ
เออเออเรื่องนอนก่อนละตัวสำคัญอีกตัวหนึ่ง
เนี่ยคันคนบ่เคยอยู่นำกันแม่นบ่ แต่งกันปั๊บ นอนนำกันมื้อแรกกรนโซกโซกโซก
คุณ คุณทนกลฉันได้ดีกว่าไม่มีใครมากวนให้คุณฟังเลยนี่
เออ นอนละเมอ
นอนผู้เดียวซะให้มันแล้ว
นอนกรน นอนละเมอ
นอนนอนกรนมันเป็นนอนกลนขึ้นนกคือเขาคือกา
<laughs> นอนกรน นอนอยู่ในโพรงติ
นอนกรนนอนโพรงอยู่ในโพรง
เออ ครับ เออ
นะครับ อันตราย
อันตรายเนาะ
อันผู้หญิงที่บอกว่าสามีนอนกรนแล้วไม่นอนน้ำบัดเขาไปนอนน้ำผู้อื่นเขาผู้อื่นเขาบ่ตีแต่มันเอาไปมากเขาก็ว่าโดน
อืม เออ อยู่กับ อยู่กับผู้อื่นจ้อย
อยู่กับผู้อื่นช้ำ
อยู่กับคนที่รักเราดีกว่านั่น
เออ
ไปจั่งซั้นอีก
โสนานาคนที่รักเราเขาไม่ว่าหรือจะกรนแค่ไหนมันจะดังระเบิดเถิดเทิงขนาดไหนแต่อย่างอื่นคุณดีดีก็ดี
แน่สมน้ำหน้า ครับ <laughs> เดาจั่งใดก็บ่หลุด เดา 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 เดา
เออมันก็หมุนนี้
<laughs> อ้าวพี่น้องครับ
เอาละ
อ่า นี่คือเรื่องราวนะครับ ประเด็นที่เราคุยกันมื้อนี้ก็คือเรื่องของการตกก่อนแต่งครับ ตกลงปลงใจอยู่นำกันก่อนที่จะแต่งงานกันครับ นี่เป็นอีกหนึ่งแนวคิดครับ ระหว่างผมครับ โทนี่ บุรีรัมย์ กับท่านอาจารย์ดอกเตอร์อัจฉริยะครับผม จั่งใดก็ท่านผู้ชมที่ได้ฟังได้ชมคลิปนี้แล้วก็มีความเห็นจั่งใดครับ คอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเด้อ มีนี่ มีแนวคิดจั่งใดกับเรื่องเหล่านี้ครับ อ่า แบ่งปันข้อคิดเห็นมานะครับ เว้าสู่กันฟังครับผม เนาะ สำหรับคลิปนี้โยกเยกอยู่เทิงรถครับ <laughs> ติดตามครับผม ฝากติดตามนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ